สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับโค้ชทันนะครับ ก็มีข่าวดีนะครับมาแจ้งเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นนะครับ EP ที่ 7 นะครับ วันพฤหัสบดีที่ 25 นะครับ มิถุนายนนะครับ 2563 นะครับ วันนี้นะครับ เราก็มีข่าวดีนะครับ มาแจ้งสำหรับชาวออสเตรเลียนะครับ หรือว่าคนไทยนะครับที่อยู่ในประเทศออสเตรเลียนะครับ ที่สนใจนะครับในสกุลดิจิตอลนะ cryptocurrency นะครับ โดยเฉพาะนะครับเหรียญสกุลแรกนะครับ นั่นก็คือ bitcoin นั่นเองนะครับ วันนี้ครับผมจะมานะครับ รีวิวนะครับ แล้วก็มานะครับสาธิตนะครับการซื้อ bitcoin นะครับ ง่ายๆนะครับผ่าน Australian Post Office นะครับ นี่เป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะตอนนี้นะครับนี่ผมพาเข้ามาดูนะครับ ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ bitcoin.com.au นะครับ ตอนนี้นะครับก็นะครับ partner กับนะครับ Australian Post นะครับ ซึ่ง Australian Post นะครับ ก็มีนะครับ สาขานะครับ มีออฟฟิศทั้งหมดนะครับ ทั่วประเทศออสเตรเลียนะครับ กว่า 4,000 นะครับ มีทั้งหมดก็ 4,342 Post Office นะครับ ทั่วประเทศออสเตรเลียนะครับ แสดงว่านะทุกนะครับทุกอำเภอทุกเขตนะครับ ทุก suburb นะครับ ทุก city นะครับ มี Post Office แน่นอนนะครับ มี Post Office นะครับ มากมายนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นนักลงทุนนะครับ นักเทรดนะครับ อยากจะซื้อนะครับ เงินสกุลดิจิตอลนะครับ เหรียญ bitcoin เก็บไว้เนี่ยนะครับ ก็นะครับ ถ้ายังไม่รู้ว่าจะเทรดผ่านแอปพลิเคชัน หรือว่าแพลตฟอร์ม CoinSpot นะครับ อย่างไรนะครับ ก็สามารถนะครับซื้อนะครับใน Post Office ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตนะครับ แล้วก็จะมา guideline ให้นะครับว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ หรือถ้าใครนะครับสนใจนะครับ อยากจะศึกษาแล้วก็นะครับลงทุนนะครับ หรือว่าเทรดสกุลเงินดิจิตอลนะครับ โดยเฉพาะเหรียญคริปโตนะครับ เหรียญ bitcoin หรือว่าจะเป็นเหรียญอื่นๆก็ตามนะครับ ก็สามารถนะครับทักไลน์กันมาแล้วก็นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมยินดีที่จะให้คำแนะนำและพร้อมให้ คำปรึกษานะครับในทุกๆเรื่องนะครับในเรื่องข้อมูลพื้นฐานที่จะนะครับทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เป็นนักเทรดอยู่ใน cryptocurrency นะครับ อันนี้ก็นะครับทักทายคุยกันมาหลังไมค์ได้นะครับ ไปกันเลยครับ ไปกันต่อเลยครับ เราจะมาดูนะครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับนี่ครับสาธิตให้ดูเลยครับ อันดับแรกเลยครับ ล็อกอินเข้าไปที่ bitcoin.com.au นะครับสำหรับ ท่านที่อยู่นะครับประเทศออสเตรเลียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือเป็น ชาวต่างชาติก็แล้วแต่นะครับก็สามารถล็อกอินเข้าไปได้ในเว็บไซต์ครับ bitcoin.com.au นะครับ step ที่ 1 นะครับ หลังจากนั้นนะครับ คุณก็สามารถนะครับนี่เลยครับ จะซื้อนะครับ choose how much you like to buy นี่นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะซื้อตั้งแต่นะครับต่ำสุดก็คือ 50 เหรียญนะครับ จนถึง มากสุดนะครับ 50,000 Australian dollar นะครับ ซึ่งก็จะมี choice ให้เลือกอยู่ 2 เหรียญนะครับณตอนนี้นะครับ ก็ซื้อสกุล Bitcoin หรือว่า Ethereum ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะซื้อเหรียญสกุลอื่นนะครับ ก็ ถ้ายังไม่มีความรู้เรื่องเหรียญหรือว่ายังไม่รู้ว่าจะ เปิดกระดานแลกเปลี่ยน Coinspot อย่างไรนะก็สามารถทักผมมาได้นะครับ ต่อไป step ที่ 3 นะครับก็นะครับ copy your wallet address อันนี้สำคัญมากเลยครับ เราจะต้องมีกระเป๋าเก็บเหรียญดิจิตอลนะครับ เพราะนั้นก็ต้อง copy นะครับ wallet address จากเว็บไซต์ของ bitcoin.com.au ให้เรียบร้อยนะครับ เขาบอกว่า copy and paste your wallet address from inside the app. This let us know where to send your coin. If you don't have a wallet yet, we recommend Edge Wallet for iPhone and Android นะครับ ก็สามารถนะครับ ใครยังไม่มีกระเป๋าก็มาสามารถดาวน์โหลดนะครับ กระเป๋าได้จาก iPhone ก็คือจาก Apple Store แล้วก็ Android ก็ Google Play นะครับ ตรงนี้ก็จะมีลิงก์ไว้เลยนะครับ ในเว็บไซต์ก็จะมีลิงก์นะครับ ที่สามารถไปเปิดกระเป๋า wallet ไว้เก็บเหรียญดิจิตอลนะครับ ต่อไปนะครับก็มา step ที่ 4 เลยครับ verify your identity online นะครับ อันนี้สำคัญมากนะก็คือเหมือนกับเป็น KYC นะครับ Know your customer นะครับ ก็คือเป็นการยืนยันตัวตนนะครับ ก็คือให้เรานะครับไปที่นะครับ Australian Post นะครับ Digital ID นะครับ ก็สามารถนะครับคลิกผ่านลิงก์นะครับ Digital ID นะครับก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ Digital ID ได้จาก Apple Store แล้วก็ Google Play นะครับ อันนี้นะครับเขาจะมีลิงก์แปะไว้ให้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะสำคัญมาก เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไป step ที่ 5 เลยครับ make the payment at your Australian Post Office นะครับ ไป Post Office ที่ไหนก็ได้ครับ ที่ใกล้บ้านที่สุดเลยนะครับ ก็ไปเอาเงินสดไปจ่ายหรือจะจ่ายแบบผ่านเป็น card ก็ได้นะ เป็น credit card นะครับ เป็น EFTPOS ได้หมดนะครับ แล้วก็ bring นำนะครับ photo ID ไปด้วยนะครับแค่นั้นแหละครับ แล้วก็ จะสามารถเสร็จได้เพียงไม่กี่นาทีนะครับ แล้วเหรียญมันก็จะเข้าไปอยู่ในกระเป๋าที่ท่านดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน นะครับเท่านี้นะครับ ท่านก็จะมีเหรียญดิจิตอล cryptocurrency นะครับ สกุล bitcoin นะครับ เก็บไว้ในกระเป๋านะครับ ซึ่งนะครับมูลค่าตอนนี้นะครับก็มหาศาลนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณเกือบ 300,000นะครับ บาทนะครับ ที่เป็นเงินออสเตรเลียก็ตอนนี้ประมาณหมื่นกว่านะครับหมื่นประมาณ12,000 13,000นะครับ ตอนนี้ง่าย ๆนะครับ นี่ก็คือวิธีการนะครับการซื้อเหรียญนะครับ cryptocurrency สกุล bitcoin นะครับง่ายๆนะครับ ที่ Post Office ในทุกๆนะครับสาขาที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ประเทศออสเตรเลียนะครับอันนี้เป็นข่าวดีและแบบว่า อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ได้ศึกษาเรื่อง cryptocurrency ตอนนี้มันใกล้ตัวเราเข้ามาทุกทีนะครับถ้าไม่เรียนรู้วันนี้นะครับไม่ทำความเข้าใจไม่รู้จักกับบล็อกเชนนะครับไม่ทำความรู้จักและเรียนรู้กับ cryptocurrency นะครับ มันจะสายเกินไปเพราะว่าเวลานะครับ big time นะครับ the world is interrupted by cryptocurrency นะครับตอนนี้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับที่นะครับ มีความประสงค์นะอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ cryptocurrency ก็สามารถทักผมคอมเมนต์นะครับหรือว่าทักไลน์มาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็กดไลค์นะครับถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ subscribe นะครับ ช่องของผมนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปดีๆเกี่ยวกับ cryptocurrency และสกุลเงินดิจิตอลนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ